คือการเก็บเงินเนี่ย ใช่ครับมันช่วยชีวิตดีขึ้นแต่มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณตายห่าซะก่อนเส้นเลือดในสมองแตกโดนรถมอไซค์เฉี่ยวชนตายดังนั้นในระหว่างการเดินทางเองเนี่ยคุณก็ต้องคอยหมั่น เติมความสุข ให้ตัวคุณด้วย อย่ามัวแต่เก็บเงิน เงินไม่ได้เป็นทุกอย่างของชีวิตแม้ว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่ก็ตามทีเหอะสิ่งที่เป็นส่วนใหญ่ของชีวิตจริงๆ สำหรับผมที่ผ่านมาแล้วนะ คือความสุข คุณอาจจะเก็บเกี่ยวมันเล็กๆน้อยๆก็ได้เว้ยแบบเชื่อแบบอยากจะประหยัดค่ากาแฟอ่ะแต่คุณชอบกินกาแฟอ่ะจริงมันอาจจะถึงเป้าหมายช้ากว่าเดิมสัก ปีนึงก็ได้แต่คุณเชื่อผมหน่อยว่าในระหว่างที่คุณเก็บเงินสัก7ปีเนี่ยกับคุณเก็บเงิน6ปีแต่คุณไม่ได้แดกกาแฟเลยเนี่ยแต่คุณชอบกาแฟเหี้ยๆเป็นผมนะผมยอมแดกกาแฟแล้วเก็บเงิน7ปี กูไม่แคร์หรอกนานก็ช่างแม่งอันนี้หยาบๆนะขออนุญาตนะครับแต่ว่ากูไม่แคร์หรอกช่างแม่งแต่กูได้มีความสุขตลอดเวลา7ปีเนี่ย กับอีกคนนึงที่แบบเก็บเงินมา6ปีไม่ได้กินกาแฟเลยไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเลยแต่เก็บเงินได้ไวกว่านะถึงไวกว่า30ปุ๊บได้เลยแต่วันถัดมานอนหลับช็อกเส้นเลือดในสมองแตกตายไอ้เหี้ยที่ทำมาคืออะไรวะชีวิตมันเกิดมาเพื่อเก็บเงินแล้วก็ตายไปแบบง่อยๆอย่างงี้เหรอไม่เชื่อมันต้องใช้ชีวิตมันต้องสนุกด้วยโอเคสนุกได้ในระดับหนึ่งที่ทำให้เป้าหมายไม่คลาดเคลื่อนเกินไป แล้วก็ไม่กดดันเกินไปแล้วก็มีความสุขด้วย